เจ้าหน้าที่ไล่ล่ากระบะระทึกกลางดึกคนขับเห็นจวนตัวเลี้ยวเข้าซอยเปลี่ยวก่อนจอดรถทิ้งอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีพบซุกแรงงานเถื่อนมาเต็มคันรถ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ พันเอกพนศักดิ์ เพรียวพานิช ผบรยี่สิบเก้า ผบ.ชุดเฉพาะกิจและย่ากองกำลังสุรศรี พันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตร์สวัตวงศ์ รองผบรยี่สิบเก้า รองผู้บังคับการชุดเฉพาะกิจและย่ากองกำลังสุรศรีพันตำรวจเอกกร สมคเน ผู้กำกับการตม.จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกมานิต นาโควงศ์ ผู้กำกับการตชดสิบสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า ร่วมวางแผนสกัดกั้นขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทย โดยผิดกฎหมาย เนื่องจากหลายวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จับกุมกลุ่มผู้ต้องหาได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน จึงเชื่อว่าจะมีการลักลอบเข้ามาอีกอย่างแน่นอน จึงสั่งการให้นายวัลลภจินดา ปลัดอำเภอ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เก้า และชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ร้อยตชดหนึ่งร้อยสามสิบห้า เจ้าหน้าที่ตม.กาญจนบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกาญจนบุรี ออกลาดตระเวนไปตามถนนทางหลวงสาย สามสองสาม จนกระทั่งเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่พบรถยนต์ต้องสงสัยจำนวนสองคัน ขับตามกันมา จากทางด้านอำเภอสังขละบุรี มุ่งหน้าอำเภอเมืองกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุด เพื่อขอตรวจค้น แต่ปรากฏว่าคนขับไม่ยอมและได้เร่งเครื่องหลบหนีการตรวจค้นมุ่งหน้าไปตามถนนสาย สามสองสาม อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนกระทั่งไปถึงพื้นที่บ้านหินแหลมหมู่ที่ห้า ตำบลท่าขนุน คนขับเห็นท่าไม่รอด จึงเลี้ยวรถเข้าไปภายในซอยเปลี่ยว แล้วจอดรถทิ้งเอาไว้ จากนั้นได้อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า เจ้าหน้าที่พยายามวิ่งไล่ติดตามแต่ไม่ทัน ทำให้คนขับรถทั้งสองคันหลบหนีไปได้จากการตรวจสอบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสี่ประตูสีดำหมายเลขทะเบียน หก ขอไข่ รอเรือ ห้าศูนย์สองสาม กรุงเทพมหานคร และรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสี่ประตูสีขาวหมายเลขทะเบียน บใบไม้ วอแหวน เก้าหนึ่งหกเจ็ด กาญจนบุรี ที่คนขับจอดทิ้งเอาไว้ ผลปรากฏพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา นั่งแออัดมาเต็มห้องโดยสาร บางส่วนนอนหลบซ่อนตัวอยู่ที่กระบะท้าย โดยใช้สแลนปิดบังเอาไว้ รวมจำนวน สามสิบแปด ราย เป็นชาย ยี่สิบห้า ราย หญิง สิบสาม ราย หลังจากจับกุมตัวเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.ทองผาภูมิ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน เบื้องต้นกลุ่มแรงงานให้การผ่านล่ามแปลว่า ทั้งหมดหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทยด้วยการใช้ช่องทางธรรมชาติ ตามแนวชายแดนด้านอำเภอสังขละบุรี การเดินทางใช้เวลานาน สามถึงสี่ วัน มีทั้งขึ้นรถและลงเรือ โดยแรงงานที่ถูกจับกุมตัวได้ต้องการกระจายไปทำงานพื้นที่จังหวัดชั้นในของไทย เมื่อไปถึงที่หมายจะต้องจ่ายเงินให้กับนายหน้าคนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ระหว่างเดินทางก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้เสียก่อน ซึ่งหลังจากทำการสอบปากคำแล้วเสร็จแรงงานทั้ง สามสิบแปด ราย จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าว เข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต และจะได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับ เพื่อติดตามจับกุมตัวคนขับที่หลบหนีไปได้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป